มหาเทรุ้งมหาเทวาลัย นารายณ์บรรทมสินธุ์ ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมงาม วัฒนธรรมล้ำค่า สกุณาทานป่าทอง จังหวัดบุรีรัมย์ เมืองแห่งความรื่นรม เมืองแห่งความหรรษา ห่างจากตัวจังหวัดมาตามถนนสายละหานทรายตาพระยา ก็จะเป็นที่ตั้งอำเภอโนนดินแดง ซึ่งติดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ณ ที่แห่งนี้ บริเวณใต้เขื่อนลำนางรอง ด้านซ้ายของแนวสันเขื่อน ยังมีปราสาทองค์เล็ก ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง มีกำแพงล้อมรอบ นั่นคือ ปราสาทหนองหงส์ ปราสาทหนองหงส์เป็นปรางสามหลังก่อด้วยอิฐ ตั้งบนฐานก่อด้วยศิลาแลง ต่อเนื่องเป็นฐานเดียวกัน เป็นศิลปะแบบเขมรปาปวน คาดว่าสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด หรือมีอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบหก แต่เดิมเคยมีทับหลังประดับจำหลักลายอย่างสวยงาม ซึ่งปัจจุบันไม่ปรากฏให้เห็นหลงเหลืออยู่อีกข้างหน้าปรางองค์กลาง มีชานทางเดินยื่นยาวออกไป มีบันไดสามด้าน คือด้านหน้าและด้านข้างทั้งสอง ซึ่งปราสาทองค์กลางจะมีขนาดใหญ่กว่าสององค์ที่อยู่ขนาบข้างนอกจากนี้ยังมีวิหารหรือบรรณาลัยอีกหนึ่งหลัง ก่อด้วยศิลาแลง หันหน้าเข้าหาปรางองค์ทางทิศใต้ ซึ่งในปัจจุบันปรากฏให้เห็นเพียงศิลาแลงกระจัดกระจาย จนไม่เห็นเค้าโครงเดิม ภายในองค์ปราสาทเป็นพื้นที่โล่งรูปสี่เหลี่ยม จากคำบอกเล่าของผู้นำท้องถิ่นสันนิษฐานว่าเป็นที่เก็บสมบัติของคนในสมัยนั้น
ตามที่ ได้รับฟังจากคนเฒ่าคนแก่บอกเล่า ต่อๆกันมานะครับว่า ปราสาทหนองหงส์แห่งนี้ มีด้วยกันสามองค์ แล้วก็มีกำแพงล้อมรอบ ด้านทิศตะวันออก ซุ้มประตู แล้วก็ด้านทิศตะวันตกก็มีซุ้มประตู ทั้งสองทิศ แล้วก็ด้านทิศตะวันออกนั้น มีหนองน้ำอยู่ สองหนองนะครับ แล้วก็ ด้านทิศเหนือประมาณห้าร้อยเมตร จากตัวปราสาทไปเป็นเป็นหนองเป็นหนองธรรมชาติ เขาเรียกว่าหนองหงส์นะครับ
ผมขอลำดับความเป็นมาของศาลพระภูมิแห่งนี้เพื่อที่ท่านให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า ตั้งแต่ เมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมาทางราชการได้ตั้งหมู่บ้านขึ้นชื่อว่าบ้านโนนดินแดงดังนั้นทางกำนันตำบลโนนดินแดงจึงได้ชักชวนชาวบ้านให้พากันมา ร่วมตั้งศาลพระภูมิแล้วประกอบพิธีในทางศาสนาเมื่อถึงเวลาเทศกาลของแต่ละปีจึงได้มีการทำบุญบวงสรวงศาลพระภูมิแห่งนี้เพื่อเป็นการขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้คุ้มครองแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับ
ตัวปราสาททั้งหมดล้อมรอบด้วยกำแพงศิลาแลงทั้งสี่ด้าน ซึ่งแนวกำแพงด้านทิศเหนือยังคงสภาพที่สมบูรณ์ ส่วนแนวกำแพงด้านทิศใต้ปรากฏให้เห็นร่องรอยและแนวกำแพงบางส่วน มีซุ้มประตูสองด้าน คือด้านหน้าทางทิศตะวันออก ถัดจากซุ้มประตูด้านหน้ามีคูน้ำรูปตัวยูล้อมรอบอีกทีหนึ่ง และซุ้มประตูด้านหลังอยู่ทางทิศตะวันตก แต่ปัจจุบันไม่พบร่องรอยหลงเหลืออยู่ ปราสาทหนองหงส์ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ ห้าสิบสอง ตอนที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จากร่องรอยที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน ปราสาทหนองหงส์อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม แต่ก็ยังไม่ได้รับการดูแลและปฏิสังขรณ์เท่าที่ควร จึงน่าที่จะถึงเวลาแล้ว ที่พวกเราคนไทยทุกคน รวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สมควรที่จะช่วยกันดูแลรักษาสมบัติของชาตินี้ไว้ เพื่อเป็นมรดกแก่ลูกหลานไทยต่อไปในภายภาคหน้า